สวัสดีครับ วันนี้ผมทายาทศรีปลั่งนะครับ ผมจะมาคุยเรื่อง เอ่อบทบาทของ HR ในช่วงภาวะวิกฤตนี้นะครับ ในช่วง Covid ระลอกสามเนี่ยก็ มันก็สาหัสสากรรจ์นะครับ ก็จะมี การทำ HR เนี่ยก็จะมีประเด็นปัญหาให้เราเข้ามาแก้ไขอยู่เรื่อยๆ วันนี้ผมจะยกเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารโครงการนะครับ หลายๆบริษัทเนี่ยก็จะมีโครงการให้ เอ่อ HR ได้ปรับเปลี่ยนปรับปรุงอย่างเร่งด่วนนะครับ ในองค์กรเพื่อให้ รับมือหรืออยู่ใน สภาพที่พร้อมนะครับกับการบริหาร ดำเนินการของธุรกิจไปได้นะครับ วันนี้ก็จะคุยเรื่องปัจจัยแห่งความสำเร็จนะครับของการบริหารโครงการให้ประสบความสำเร็จ ผมนี่ก็อยากจะเล่าในเชิงแบบ เล่าสู่กันฟังเนาะคือ ในความเป็นจริงเนี่ยเวลามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแล้วมันจะดูเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะครับก็คือผู้บริหารเขาต้องระบุขึ้นมา หรือ HR บางคนเนี่ยมีประสบการณ์สูงก็เสนอให้กับผู้บริหารองค์กรนะครับระดับ เอ็ม ดี หรือรอง เอ็ม ดี นะครับ เป็นต้นหรือคณะ บริหารจัดการขององค์กรเนี่ยทราบ พอเขาประชุมทบทวนเนื้อหาเหล่านั้นประเด็นเหล่านั้นแล้วเขาเห็นตัว pain point นะครับเห็นประเด็นสำคัญแหละเห็นว่าถ้าไอ้จุดประเด็นเหล่านี้ถูกแก้ไขถูกกระจัดออกไปได้องค์กรก็จะอยู่ได้หรือดีขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าผู้บริหารเนี่ยระดับองค์กรเนี่ยจะเป็นคนระบุหรือเรา เขาเรียกว่าเสนอขึ้นไปแล้วก็อนุมัติเนี่ยนะครับเนื่องจากมันมี pain point แหละนะครับเนื่องจากมันมีประโยชน์นะครับที่เกิดขึ้นกับองค์กรบ้างกับธุรกิจกับบุคลากรแล้วถ้าแก้เหล่านั้นได้มันขับเคลื่อนองค์กรได้บุคลากรทำงานได้ดีขึ้นหรือดีเท่าเดิมแต่ว่าในสภาพแบบใหม่นะครับเป็นต้นอย่างนี้เขาก็เห็นอ๋อมันมีประโยชน์ทางธุรกิจมันประหยัดค่าใช้จ่ายมันทำให้คล่องตัวมากขึ้นมันทำให้เกิดการตอบสนองลูกค้าได้ดีขึ้น เหล่านี้เป็นต้นนะครับเขาก็จะระบุเป็นประเด็นประเด็นไปอย่างชัดเจนนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ลูกค้าก็เปลี่ยน วิธีการคอนซูมนะครับหรือ บริโภคนะครับเปลี่ยนไปหลายๆธุรกิจหรือแทบธุรกิจนะครับดังนั้น HR ต้องมีบทบาทในการสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในใน frontline ก็มีนะครับ front function งานหลักเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้า HR ร่วมกับ Manager สายงานหลักหรือ Director สายงานหลักแล้วชงเรื่องขึ้นไปนะครับ ให้กับผู้บริหารระดับสูงนะครับแล้วได้รับอนุมัติร่วมกันเห็น pain point เห็นผู้ที่รับประโยชน์นะครับทั้งภายในและภายนอกชัดเจนเนี่ย สิ่งเหล่านี้ประเด็นเหล่านี้เป้าหมายก็จะชัดเจนเรียกว่าเป้าหมายนะอันแรกเป้าหมายชัดเจนเกิดผลได้จริงๆนะครับอันที่สองประเด็นที่สองก็คือ ตัวผู้บริหารเองเนี่ยเขาต้องสนับสนุนแหละนะครับการที่เขาสนับสนุนเนี่ยประเด็นแรกแหละถ้าเกิดเป้าหมายนั้นเนี่ยเขาเป็นดำริเองเขาจะสนับสนุนตอนนี้ผมกำลังพูดถึงอีกระดับหนึ่งโอเค top แล้วนะครับเป็นระดับคณะจัดการบริษัทสนับสนุนและก็มี Line Manager นะครับ หน่วยงานชัดเจนก็ได้ประโยชน์ด้วยอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นตัวผลักดันที่ดีนะครับตัวนี้ HR ก็จะทำงานอย่างมีเป้าหมายอย่างมีพลังนะครับเขาจะสนับสนุนแหละจริงๆอ่ะถ้าแบบฝ่ายขายหรือฝ่ายการตลาดหรือฝ่ายการผลิตนะร่วมกับเราส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่ อาจจะไม่ส่วนงานหลักนะแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ทำให้เป้าหมายเขาบรรลุผลสำเร็จโดยที่มีเขาเนี่ยเป็น stakeholder ภายในนะครับเป็นเป็นเป็น partner เป็น stakeholder ภายในที่เขาร่วมกับเรานอกเหนือจากผู้บริหารระดับสูงนะครับพวกนี้เขาจะกลุ่มคนเหล่านี้หน่วยงานเหล่านี้ก็จะ ให้ข้อมูลนะครับร่วมมือเพราะเราสำเร็จเขาสำเร็จด้วยนะครับเขาสำเร็จเราก็สำเร็จบริษัทก็สำเร็จด้วยนะฮะคืออันอันที่สองนะครับอีกประการหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าต้องมีงบประมาณสนับสนุนนะครับงบประมาณอาจจะเป็นเรื่องของเงินก็ได้หรือเวลาหรือกำลังคนสนับสนุนเช่นอย่างรูปการที่ผมพูดนะครับว่ามีหน่วยงานหลักนะครับหรือหน่วยงานหนึ่งก็ได้นะครับไม่ใช่หลักก็ได้แต่เป็นรองก็แล้วกันนะครับสนับสนุนอย่าให้เปลี่ยนเพราะว่าเปลี่ยนแล้วพนักงานกลุ่มหนึ่งดีขึ้นนะเป็น stakeholder ภายในแล้วก็ลูกค้าก็ได้ผลดีด้วยนะครับตัวนี้เขาจะได้ ได้ได้เป็นได้รับ เขาเรียกว่าสปอตไลท์เนี่ยนะครับข้ออนุมัติแล้วก็ต้องมีการสนับสนุนสนับสนุนในที่นี้นะครับถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ส่วนใหญ่นะครับก็คือมี resource มีทรัพยากรมีคนจากฝั่งของ user นะครับของหน่วยงานเนี่ย ที่รู้จริงรู้เรื่องจริงเนี่ยเขาว่าเป็น resource ให้ถือว่าตัวนี้คือมีทรัพยากรเนี่ยมาช่วยเราก็คือเรื่องเรื่องของคน ถ้ามีเงินเนี่ยบ้างมาประกอบก็อาจจะอบรมบ้างหรือเป็นการสำรวจที่ต้องใช้เงินนะครับในเรื่องของการสำรวจอันนี้ก็จะได้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่สามก็คือมีงบประมาณมี resource มีทรัพยากรสนับสนุนนะครับข้อที่สามแล้วนะต้องต้องค่อนข้างชัดเจนแหละว่าใครระบุตัวได้เลยนะครับระบุคนระบุชื่อได้เลยนะครับ